สวัสดีค่ะป้านิ่มจ้าเกษตรปลอดสารนะจ๊ะ วันนี้ค่ะ มาดูพริกถุงค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะเพื่อนๆพริกถุงของป้านิ่มค่ะ งามกันเลย ดกด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ พริกหยวก พริกหยวกค่ะเพื่อนๆ ใส่ถุงค่ะ งามๆเลยทีเดียว อันนี้ พริก ซุปเปอร์ฮอตค่ะ กำลังออกผลเลย ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องป้านิ่มเกษตรปลอดสารนะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ